เดี๋ยวครับร้อยคูณร้อยอะไรโอ้มาแล้วครับโอ้ นั่นแหละที่โอ้เอาละครับโอ้เอาละครับผมโอ้พี่น้องมานี่รุ่นนี้แหละรุ่นนี้แหละรุ่นโอ้ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่โอ้ เดี๋ยวครับร้อยคูณร้อยอะไรโอ้มาแล้วครับโอ้ เห็นโยกยังโอ้ ลูกไปแล้วครับผม นั่นแหละที่โอ้เอาละครับโอ้เอาละครับผมโอ้พี่น้องมานี่รุ่นนี้แหละรุ่นนี้แหละรุ่นโอ้ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่โอ้ ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พามา test ปลาครับ test ปลาบ่ออยู่ประมาณ เนื้อน้ำอยู่ประมาณสิบไร่ครับ เนื้อน้ำอยู่ประมาณสิบไร่นะครับอยู่กับช่างหวันครับวันนี้ บ้านบ้านหนองม่วงใช่ไหมช่างหวัน หนองม่วงใหญ่ครับตำบล ตำบลอะไรเนาะเมื่อกี้ หนองตาดใช่ไหม อ่าหนองตาดนะครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์พี่น้อง เดี๋ยวจะพาเดินเทสรอบบ่อเลยครับวันนี้ ช่างวันอยู่กับตาช้างเอ้าวันนี้ลมแรงหน่อยพี่น้องทนฟังเสียงลมฟูฟ้าฟูฟ้าหน่อย เอาเลย <laughs> เฮ้ยกลัวไล่วานต้านลมเนี่ยเอ๊ะลมนิดเดียวเอง แค่พอปลิว <laughs> โอ้ดูขึ้นอยู่ตรงนั้น ตรงต้นตาลตรงตรงไปข้างหน้าเลยเมื่อกี้นะ นะพี่น้องโซนฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยครับ มาแพ็คคู่เลยใครก่อนอ้าวช่างหวันกด จวด
โอ้หน้ามองปลาขึ้นตัวใหญ่ๆหน้าบ้านข่อยนั่นน่ะ
เออ ครับเดี๋ยวเดินหวานไปเรื่อยๆครับเอ้าชาวบ้านบอกปลาตัวใหญ่ๆหัว
หลาย
<laughs> อ่าคนในพื้นที่บอกนู่นนู่นผมบอกอยู่เมื่อกี้หน้าบ้านคอยเนี่ย ปลาขึ้นใหญ่ๆ
ไฟเต็มแผลเลย
เอาไฟเต็มแหแล้วครับ ต้องลมแรงครับวันนี้ทนฟังเสียงลมนิดนึงครับ โอ้เหยียบหลุม
มันต้านลมแรงโพด
ช้างเหยียบเอาปลาวะเหยียบหลุมทำไม <laughs> เอาอยู่น้องลุ้นกันครับเดี๋ยวเดินลุ้นกันไปเรื่อยๆรอบบ่อเลยครับวันนี้ มามีโยกไหมครับ ยังไม่มี โอ้จะมีได้ยังไงเหมือนโอขาดใช่ไหมรอยนั้น
ไม่ใช่
อ๋อมันเป็นอะไร
แหต่อนี่
อ๋อมันอ๋อแหย้วยพี่น้องมันมีย้วยย้วย <laughs> นึกว่าขาดดูครับมันไม่เสมอกัน เมื่อกี้เห็นมันบ้อนอยู่ดิ
เงียบ
อ่าเดี๋ยวมีที่ใหม่มีที่ใหม่
เออ
ปึ๊บ อ้าวเม็ดอยู่เม็ดอยู่
นี่มา
อ้าวอ้าวอู้ตีเนี่ยอยู่ข้างบนนี่
ที่แหอยู่ข้างบนอีกต่างหาก
อยู่ข้างบนเอาพี่น้องติดไม้ติดหินเอาเดี๋ยวไปดูโซนนู้นก่อนดูแต่ช้างหน่อยสิ ลมมันแรงพัดปลาไปฝั่งนู้น
มันในนี้มันหวานแหยาก
แต่ช้างดึงไหม เห็นบอกว่าเหยียบหลุมใหญ่ๆเข้าไหม
ตัวหน้าบ้านผู้ขึ้นต้นใหญ่
อ่าแกบอกว่าอยู่หน้าบ้านแกขึ้นตัวใหญ่ๆ
แล้วก็ผมว่าลบลบ กลับเลย
ไงระยะดึงไหมยกไหม กักกุกกักไหมมีกึกกักไหม โอ้ยมีโยกมีโยก ผมเห็นโยกเนี่ยโอ้ทะลุไปแล้วครับผม <laughs> โอ้ปลาอะไรเรา
โอ้ปลานิลใหญ่แม่ขาดเลย
เออ เออปลานิลใหญ่ อ๋อพี่น้อง
โอ้ย
เออ
หวานไหม
เอาปลาไปไหมพี่น้องปลาปลาไซส์สวยๆเขาบอกนะ อ่าเดี๋ยวเดินเทสไปทั่วบ่อนะครับ อ้าวขยับมาทางนี้หน่อยครับพี่น้องมือเมื่อกี้ เกือบจะได้เห็นตัวแล้วดีที่กล้องจับทันเมื่อกี้ รอบเลยจวด จวดเออโอ้โหลมเงียบไปแล้วครับ มาแห่นี้แหละบึ้ม <laughs> เนี่ย พี่น้องหวานแหผมลุ้นทั้งหมดแล้วครับเทสผมก็ลุ้น หวานจริงผมก็ลุ้น ยังไม่หวานยิ่งลุ้นกว่าอีก โอ้โห
สายสไลด์ไปแล้ว
สายสะไดโยกผมเห็นอยู่เมื่อกี้นะอ่า โอ้ครับผมเฮ้ยดอก เออ อย่าให้เหมือนแต่ช้างเมื่อกี้นะ แต่ช้างเอาแหผูมาเทสโอ้ ปลานิ่นตัวโลกว่าดึงแหขาดเฉยอ่ะโอ้ แต่ช้างทางนู้นแหผุทางนี้แหย่อน เอาอีกเออ เออ มาอันนี้ได้ลุ้นแท้ครับเม็ด
เอาทางดึงเลย
ดึงแหไอ้ดึงสายสะไดโยกเลยครับ อ่าไปแต่ช้างก่อนนะอันนี้มันเข้าเพลาก่อน
อู้ดู
เอาเอาเอาโ
ปลาอะไรวะ โอ้ดึงโอ้
อ้เอาละครับ
ปลาอะไรปลาอะไรวะ
เฮ้ย ปลาละยานะต้องเห็นตัวนะต้องเห็นตัวนะใจเย็นๆครับ
โอ้ดึงใหญ่แท้
ผมไม่ยอม
ไปอีกแล้วโอ้ยไม่
โอ้โอ้ห่างน้ำห่างน้ำยังยังห่างน้ำดูเอาละครับเอาละครับ มารอบนี้สบายอยู่โอ้ปลาดุกว่า โอ้ยอุ้ย
อะไร
โอ้แต่ช้างอีอุ้ย ตั้งแต่เทศปลามาเพิ่งได้ยินเสียงแต่ช้างอีอุ้ยเสียงไม่ธรรมดาครับ <laughs> โอ้อ้าวว้าอีกนั่นแหละที่โอ้เอาละครับโอ้เอาละครับผมโอ้พี่น้องมานี่ตัวนี้แหละรุ่นนี้แหละรุ่นโอ้ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่โอ้โอ้
โอ้
เออ
โอ้
โอ้ยพี่น้องโอ้
โอ้
โอ้แบบนี้ใครไม่มาเสียใจครับบอกให้เลยครับถ้าแบบนี้
โลกว่าแล้ว จับจับจับให้จังหน่อย
โอ้
โอ้
ตัวนี้กินเยอะครับอ้วนไปหน่อย
โอ้ดูปลาดุกสิโอ้ปลาช่อนโอ
นี่ครับตัว ตัวตัวเมื่อกี้ที่ขาดรุ่นนี้แหละ
้
รุ่นนี้แหละครับ
กล้องจับ กล้องจับเห็นอยู่
นี่ครับปลาดุกครับ
เชียงเชียง ตาตาช้างจับเชียงเชียงหน่อย
ปลาช่อนเออ อืม โอ้ดูปลาช่อนดิ
โอ้โหพี่น้อง ปลานิลพันปีครับ
ครับนี่ครับรุ่นใส่ปลานิ่นครับ
ขาวขาว เออเออเออแต่ยังพูดพูดแบบ อ่าเออนี่ครับปลานิลครับปลานิล
อ่า ดูครับ ปลานี่ครับบ้านน้องม่วงครับ
ไอ้
อันนี้ครับปลาดุกนาครับ
เอาดูปลาช่อนครับตัวละโลครับ
เออ
ปลาดุกนาครับ
ปลาดุกครับบอสพี่น้อง
นี่ดูปลาช่อนครับ
เอา
เอาครับ
เออ
ปล่อย
เอา ไปแล้วครับ นี่
เอา
นี่ขนาดแหผุนะครับนี่
ไป
เออไม่ได้ผุเราพี่น้องผมแซวแกไปงั้นเลย
คอย
นี่เมื่อกี้รุ่นนี้แหละครับ ตัวแรกเมื่อกี้
รุ่นนี้แหละครับ
ที่ฉีกแหไปเลยครับ โอ้ดู
อุ๊บ
กี่
ไป
กี่ปีแล้วครับบ่อนี่
บ่อสามปีครับ
บ่อสามปีครับ นี่ครับ ไม้นี่ก็สามปีเหมือนกันครับ เอาละครับเอาละครับ
มาทางนู้นอีกครับ
เอาละครับโอ้โห เอาเอา
โอ้
ไปนู่นเลยครับเต็มเฮียนู่นเลยอ่ะ
บูดเนาะเอา
นู่ติดอะไรน้องนี่
นู่
ดู
โอ้เห็นแล้วครับขาวๆโอ้ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียน
โอ้พี่น้องตะเพียนใหญ่มาก ดูโยกอยู่ข้างล่างโอ้ขาวๆข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
เออ
ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ตะเพียน โอ้โอ้
หมูมีหมูตะเพียน
โอ้พี่น้อง
มีแต่ตัวสวยๆตัวน่ะ
มันอยู่เป็นหมูต้องใหม่
ปลาตะไม้อันนั้นตะไม้ <laughs> โอ้โอ้เอาแล้วครับ
ไม่
เออ ปลาตะเพียน แล้วปลาอ้วนมากพี่น้องมีแต่ปลาอ้วนมากยอมรับเลยครับ
เปียกน้ำอีกแล้วครับ
เอาเซียนแหไม่เปียกน้ำเป็นไปไม่ได้ครับ โอ้โห ไม้ครับ ไม้นี่ก็สามปีเหมือนกันครับ
โอ้หลุมมันเลย
โอ้
ไรวะ โอ้โหหลุมเลย
ทำ
โอ้มีแต่หลุมปลาเลย
นายช่างช่างทำมือหน่อยหลุมขนาดไหน
นี่ เอา นี่นะเดี๋ยวจะวัดดู
ผมคิดแล้วว่าแกต้อง
นี่
ดูครับดู
โอ้
เออ
หลุมใหญ่น่าดูเลย
ว่าลุมลุมเท่าควายน้อยนอนนะโอ้
มันมันหนีแล้วมันลุดไปแล้วตัวใหญ่
น้ำมันกำลัง ลด
โอ้ มันขยะเลยตัวตรงนี้
อ้าวไม้ครับ
โอ้ถ้าไม่ติดไม้นี่คือจะเยอะอยู่
มีปลาย่อมมีไม้ครับ
ดูเหลืออย่างเยอะ
มีไม้ย่อมมีปลาครับ
ดู มันเหลือกับของ มันเหลือก็ไม่ใช่ของธรรมดาแล้วอย่างนี้
เอาแล้วครับ เออ พี่น้องเออ
นี่ครับติดตัวนี้
อยู่สองตัวนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ โอ้โห
เหลือสองตัวก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ปลาใสสวยมากครับสวยจนเกินสวยครับบูดดู
เปลี่ยนใส่
ปอด
สวยครับ
เอาแค่สองตัวอะไรเดี๋ยวกดไปก่อน
อ่า
มาเยอะเฮ้อ
เอาปลดปลาก่อนไหมครับเดี๋ยวมันตาย ย่อนย่อนแล้วปลดปลาลงก่อน ตัวใหญ่ด้วยอู้ยพี่น้อง เออช่างจับจับจับได้สักตัวไหม
ได้
โชว์โชว์ตะเพียนหน่อยครับ
โชว์ตะเพียนหน่อย
ปลาตะเพียน อ่านะผมลงคลิปไปแล้วใครไม่รีบจองเดี๋ยวไม่ทันนะครับ <laughs> พี่น้องดูครับ ดูครับใหญ่เท่าลุมที่แกทำมือเมื่อกี้เลย <laughs> อ้าวเดี๋ยวไปรอบต่อไปครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาโซนนี้หน่อยแต่ช้างก่อนเลยครับ จังหวะยังปลดไม้ไม่เสร็จเลยครับวานเอารังปลา ก็ให้วานเอาปลาแกวานเอารัง มาดูนะครับแต่ช้างไปเจ็ดสิบปีครับยาเด้อ <laughs> เฮ้แกก็อายุเยอะเหมือนแกนั่นแหละ <laughs> อะไรขาด จะบอกว่าผืนนี้ใช้มากี่ปีแล้วแต่ช้าง วานมากี่ปีแล้วผืนนี้
ตัวนี้นะ เพิ่งแต่ปีที่สองครับ
โอ้สองปีเอวยังไม่ผุยังไม่ผุ
ไม่ปีที่สองครับ
อ่าโอ้นู่นนู่นทะลุไปแล้วนู่นทะลุไปแล้วแต่ช้างดู <laughs> ดูครับ โอ้
อยู่ในแหครับอยู่ในแหอยู่
โอ้อยู่ใช่ไหม มาอยู่แกมั่นใจว่าอยู่
อยู่ครับอยู่ อยู่
มาผมก็ไม่เถียงแกแล้วครับเดี๋ยวบาป <laughs> แกบอกอยู่ผมก็เชื่อแกครับอยู่เอ้าอยู่ก็อยู่ โยกไหมครับวืดโอ้โห
โบยึกเลย
ยังโยกเลยครับ
สัญญาณนี้
โอ้สัญญาณมีครับ ของค่ายไหนครับ
โอ้
โอ้โอ้ดู
โอ้ไปใหม่อีพอเอ้ย
ไม่หรืออะไรนะโอ้ มาลุ้นครับมีขาดอีกไหมครับมีขาดอีกไหมครับ โอ้โหเม็ด เม็ด โอ้ยช่างผมว่าน่าจะหนักกว่าช่างอะรอบนี้ <laughs> ไม่ โอ้
กูอีกแล้วนี่
โอ้แต่เห็นโยกอยู่นะเมื่อกี้น่ะ
เปียกน้ำเลยสิคน
เอาแต่จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจับไม้ก่อนไหมจะจับแหก่อนไหมเนี่ยเอาดึงได้ อยู่ไหมเนาะมีอยู่ไหมโอ้ เห็นโยกดิเมื่อกี้ อ่าต้องมีอยู่ครับผมเห็นวืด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 อยู่
ตัวโชว์ด้วยโอ้ย สัญญาณแห้งคิดว่ามันนะ
งู
ก็อยู่กับคือชื่อปลาเทวดา
งู โอ้นู่นไงนู่นไงปลาช่อนปลาช่อน
เอ้าปลาช่อนอีกแล้วครับ
ปลาช่อนปลาสลิดโอ้ ปลาสลิดตั้งสองสามตัวนู่น มาพี่น้องมีทุกปลาครับเอา โอ้
โอ้
โอ้ผมว่าแล้วหนักกว่าช่างอีก <laughs> รถอีกสามวัน
กว่ารังปลาอยู่
แต่โชว์โชว์ปลาก่อนเอาปลามาดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปลาช่อนกับปลาสลิดครับแต่ปลาสลิดตัวใหญ่อยู่ครับ อันนี้ก็น่าจะสลิดสามปีแล้วครับ <laughs> เอ๊ะทำไมวันนี้พูดสามบ่อยมากเลยอ่ะวันที่หนึ่งด้วยวันนี้น่ะ แต่ช้างใบอะไรหรือเปล่าวันนี้ หวยออกอะไรแต่ช้าง
แปดห้า
ไอ้ยะทะเบียนรถผมนะนี่ โอ้ เอาแต่ช้างเอาเวกเวกเวกปลามาดูก่อน
เดี๋ยว
ไอ้ลักขึ้น พูดเป็ดไหนลักขึ้น
ฮะ เอาละแปดห้ามาเลย <laughs>
แปดห้ามาแรงจริง
โอ้โห
ก็ได้กับเราเลย
ซื้อไปแล้วสิบใบ พูดเล่น <laughs> เอาแต่ยังว่าเราดูปลา ปลาช่อนแล้วดูแล้วไม่เท่าไหร่อยากดูปลาสลิด
ปลา
ปลาสลิดตัวใหญ่มาก
ช่อนปลาสลิดครับ
นี่นะช่างปลด
ปลาสลิดสามตัว
ปลดปลาสลิดมาดูตัวหนึ่งใหญ่มากเลยนี่ ผมจะดูเลข
นี่ครับปลาสลิดครับ
ตอนนี้วนเวียนแต่กับเลขอยู่เลยครับ
นี่นี่นี่ปลาสลิด
อ่าดูครับ
ครับ
นี่ช่างเบะตัวนี้ดูหน่อยมันใหญ่มากนี่
สามตัว
นี่นี่ตัวตรงขวามือตัวลายลายเนี่ยดูครับ
นี่นะ ครับดูครับ
ใส่ปลาสลิดครับ
ปลาสลิดครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อครับผมปลดก่อนครับ
อ่า
นู่นครับ <laughs> แกยังไม่เสร็จเลย โอ้จ้างพอแล้วเสร็จได้หรือยัง <laughs> เรื่องแล้วอยากถ่ายแล้วอยากถ่าย มาแล้วครับพี่น้องแกบอกว่าหน้าบ้านแกขึ้นปลาใหญ่ขึ้นนี่บ้านตรงนี้ครับมา แกขับรถผ่านเมื่อกี้บอกปลาใหญ่ขึ้นหน้าบ้านหน่อย โอ้นู่นมันขึ้นทางนู้น <laughs> ขวามือนู่นเอ้ยเฉียด เอาพี่น้องดูขึ้นดีอยู่ครับปลาดู เฉียดนิดหนึ่ง อ่ายังไม่มีสัญญาณครับรอนิดนึงครับ ตีแหนลงก่อนครับ ผมคิดว่าน้ำ น่าจะอยู่ประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรประมาณนี้แหละ คิดว่านะดูจากดูจากฝั่ง ฝั่งน่าจะประมาณเมตรห้าสิบกลางก็น่าอยู่ประมาณสักสองเมตรนะ
ไม่มีสัญญาณเลยเลย
เดี๋ยวมันยังไม่ขยับตัวหรอก รอสักครู่พี่น้อง เดี๋ยว นู่นขึ้นอยู่นู่นนู่นนู่น รอแป๊บนึงครับให้มันเข้าเพลาก่อน
เต็มอีกแล้วดู
โอ้ วุบวุบอยู่นะ
ไม้เต็มอีกแล้ว
ไม่เหรอ
ไม้ โอ้เอาอีกแล้ว
มาแห่เหนียวสักอย่างครับแห่เหนียวสักอย่างครับ ดึงไม้โชว์เลยครับเออ ดูพี่น้องดูดูโยกครับโยก
ดู
ดูครับโอ้โห โอ้โหปลาไหนอยู่ก็เปลกแล้วครับ เอา ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับเรื่องแปลกๆอาจจะเกิดขึ้นนู่นขึ้นอยู่ฝั่งนู้นโอ้โห
แต่ฝั่งนู้นไม่มีไม้ดีกว่าฝั่งนู้นไม้เยอะ
เอาพี่น้อง มา ไม้ก็ไม้เมื่อกี้ติดไม้ยังติดปลาเลยมา
โอ้โหอันนี้ทั้งต้นเลยครับ
<laughs> เอาละครับพี่น้อง
แตก <laughs> ติดปะอู้
นู่
อู้ตัวใหญ่เฮีย
ฮะ เอาเอาเอา
นู่นไปไปนู่น
เอาเอาพี่น้อง
อยู่ในแหนั่นน่ะ
มันอยู่ใต้มันอยู่ใต้ไม้ไม้มันเต็มเลยดูหลุมโอ้ย
มันวิ่งชนแหนะเมื่อกี้นี่
เขาวิ่งชนแหงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีเหลือสักตัวเลยนะ
ดูไม้สิ แหมันค่อมไม้เลยนะ
ฟังนี่ยังคักเลยล่ะ
โอ้โหดูหลุมมัน
นั่นแหละเงี้ย
หลุมจำนับเลยถ้ามันอยู่กับแปลกแหละต้นไม้ขนาดนี้ยังอยู่เลย
เอาแล้วครับเปลก
เฮ้ยอยู่เลย
เอาเป็นเรื่องเปลกครับ ก็
ไป
ก็แกบอกว่าถ้าอยู่ก็เปลกอยู่จริงๆ
เออถ้าอยู่ก็แปลกเลยนะ มันโดนไม้ขนาดนี้
เอาเอา เอาอยู่นะครับเอาให้อยู่นะครับเพราะมันจะได้เป็นเรื่องแปลก
โอ้แปลกต้นไม้เลยว่ะ
ครับถ้าอยู่อ่ะเอาวันนี้ผมจะถูกหวย <laughs> เอาถ้าวันนี้ปลาอยู่แห่เนี่ยผมถูกหวยเอา
โอ้
<laughs> แต่ไม่บอกว่าถูกไปทางไหนนะครับแค่บอกว่าถูกก่อน เอาเอาพี่น้องมาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับมันไซส์ใหญ่มันน่าลุ้นครับ ลุ้นว่าอยู่กับไม่อยู่แค่นั้นเลยตอนนี้
ดูต้นไม้
โอ้ เอาแล้วครับ
โอ้หลุมเยอะจริงๆว่ะตาช่าง
เหลืออีกแล้วนี่ไม่เหลืออีกแล้วนี่
พี่น้อง
โคตรหลุมเลยว่ะ
เอา ไม้ยังเหลืออีกใช่ไหมนี่
เหลืออีก
ไม้ยังมีเหลืออยู่ใช่ไหม
หลุมลายบ่หลุมลายเหรอ
โอ้หลุมเยอะจริงๆเลยป่ะป่านี่
หลุมมันเยอะจริง
ล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกกล็อกปลาก่อน ผมจะได้ถูกหวย
ออกมาแล้วนี่
ล็อกปลาให้อยู่แห่ๆนะผมจะได้ถูกหวยวันนี้
มีเหลือจากตัวบ่
มันดิ้นอยู่
อ่า
มันดิ้นอยู่
วันนี้เรามาเทสวันที่หนึ่งเมษาเลยนะครับ เทสวันหวยออก
ประเทศฝั่งเก่าคุณบ่มีใหม่
เออฟังผมก็สิออกมาหุ่นละ
มามา มามา
เรียกแหเลยแก
มาเสมออยู่ เสมออยู่ครับเสมออยู่ครับ อยู่ไม่อยู่
ต้นไม้ดึงเอาดึงแหไปเลย อยู่ไหมมันเห็นมันวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าอยู่ก็เรื่องแปลก
มา <laughs>
ไม่
เอา
กันแหละนี่ ทั้งต้นเลย
ดูชะตากรรมผมวันนี้นะครับ
สงสัยสอน
ดู
สงสัยสอนระยะจะถูกหวย
ฮ่าฮ่า
เขาบอกถ้าอยู่ก็ถูกหวยแน่เลย
ฮ่าฮ่า มาพี่น้องเออเออถูกหวยแท้วันนี้ปลาบูใหญ่ด้วย <laughs> โอ้ปลาบู
ถูกหวยแน่
เอาแล้วครับ
โดนไม้ขนาดนี้อยู่
วันนี้ถูกหวยสองเด้งเลยครับผมวันนี้
ทั้งบูทั้งนินเลย
เอาเอา
มาดูปลานิลครับตัวอ้วนๆแล้วปลาบูก็อ้วนมากครับเอ้ย
จะจับโชว์ซะหน่อยมั้ย
ก็จะจับโชว์สักหน่อย
ขนาดติดไม้นะครับติดไม้สองสามรอบ
โอ้ย
ถูกปลาทั้งสองสามรอบเลยครับ
ไม่นึกว่าแต่เขาเก็บเงียบเลยเว้ยนั่นปลายไม้สะเดาอยู่นี่เนาะ
เออ
เอานะครับใครไม่มาเสียใจนะครับบ่อนี้นะครับเดี๋ยวหาว่าสรยัตไม่บอกอันนี้ผมบอกแบบในๆนะครับ
ต้นสะเดาอยู่นี่
<laughs> บอกแบบในๆบอกในใจครับบอกในใจ
ใครโทรมาอีก
เอาพี่น้องเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับผมปลดไม้ก่อนเดี๋ยวไปกันต่อครับ
ไปเลยเลยครับ
เอาละครับเดี๋ยวเดินมาเทสฝั่งนี้หน่อยครับผมพี่น้องเมื่อกี้อยู่นู่นครับติดไม้กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะมาเทสโซนฝั่งนี้หน่อยครับ นี่ครับ คนใกล้ๆเขารู้ข่าวก็เริ่มมาวางทุ่นวางอะไรกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ อยากมาร่วมแจมมาร่วมสนุกนะครับปลาไซส์สวยๆพี่น้อง ก็เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดครับ เพราะว่าโซนนี้เขาเคยเทสแล้วนะครับก็จะดูอีกสักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าทางนี้เขาเคยเทส ตอนมาเช็คบอมาดูบอแล้วครับ เอาเลยตรงไหนก็จัดไปครับ เอาแต่ช้างเอาตรงนี้เลย ปลาน่าจะอยู่ตามป่าหญ้านี่แหละพี่น้อง เอาแต่ช้างก่อนครับ ให้เกียรติครับให้เกียรติ <laughs> เอาพร้อมแล้ว จวด วันนี้ผมจะถ่ายแบบมีความสุขครับเพราะผมจะถูกหวยครับ <laughs> เออเดี๋ยวถูกหวยเดี๋ยวจะเหมาน้องให้หวานฟรีเลย น้องสักครึ่งงาน
เอาเสมออยู่
เสมออยู่เอาเอา มีเสมออยู่ครับ เอาอยู่ใจกลางครับ โอ้โห ไผ่ยังใหญ่อะพี่น้องไผ่ยังใหญ่อะ เอาละครับอาจจะไม่ใช่นินก็ได้ครับถ้าไผ่ใหญ่ๆอย่างนี้ แต่ช้างตึกตักไหม แต่ช้างตึกตักไหมเนี่ย โอ้อะไรอะไรอะไร ดูสายสะไดครับดูสายสะไดครับโอ้ โอ้ไหนช่างจับนิ่งๆจับนิ่งๆไว้ก่อน รอดูสายสะไดครับเออโยกอีกแล้วครับ อ๋อไผ่มาใกล้ๆเลยโอ้เอาแล้วครับกระตุกอีกแล้ว ไม่รู้แหละผมพูดไปทั่วแล้ววันนี้ยังไงผมก็ถูกหวยอ่ะ <laughs> โอ้เอาแล้วครับ ถ้าถูกจริงทำยังไงเนาะที่นี่ <laughs> แต่จ้างเดี๋ยวทางนี้ก่อน ดูดูดูดึงอยู่ตะเพียนละมั้งเพราะตอนรอบนั้นเนี่ยตะเพียนดึงนี่แหละ
ก็เห็นตุกๆนี่เหมือนตะเพียนเลย
เพราะมันไม่ได้ติดที่เพลาไงมันติดอยู่กลางกลางแห
นั่นได้กอดตรงนู้นนะ
อันนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียรติไอ้ช้างที่หลัง วานก่อนยกทีละช้างที่หลัง
โอ้
โอ้
ไม่ใช่ปลาตะเพียนหรอก
ฮะ
ถอยถอยหลังเกียร์ถอยถอยถอย
ใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ปลาตะเพียนหรอก
เอาถอยมาขึ้นฝั่งหน่อยครับ
หลังจังหน่อย
ถ้ามันตึ๊บตึ๊บแบบนี้
ถ้ามันตึ๊บตึ๊บเอา
เสียนต่ำจังหน่อย
เซียน
เสียบ
เสียนมากครับ
ถอยมาโน้มมา
เชื่อเซียนช่างนะ
ถอยไรมันติดเนาะ ติดไม้
นะ ไม้ดึง ไม้ดึงครับ
ดึงไม่ขึ้น
เอาละครับเอาละครับนาทีระทึกใจนะครับ ตึบตึบ ตึบตึบ ผม ตื่นเต้นแปลกๆวันนี้ผมตื่นเต้นแปลกๆดูทรงเหมือนอาการจะถูกหวย
การสงสัยจะโดน
<laughs> เอ อ เอาแล้วครับ สงสัยไม้ดึงสายสะไดครับเมื่อกี้กึกกึก โอ้ตรงนี้ลึกตัวนี่เท่าคอแล้ว ลมแรงนิดนึงพี่น้องวันนี้ลมแรง เอาลุ้นกันไปครับ
ปฏิมันน่ะนะ
น่าจะเป็นปลานิลใหญ่ว่ะ
ปลานิลใหญ่อ๋อ
น่าจะบวกหนึ่งอยู่
บวกหนึ่งครับ
ใหญ่
ผมไม่เอาบวกผมจะเอาคูณอย่างเดียว
อย่างป้าป้อง
วันนี้จะเอาคูณอย่างเดียวครับร้อยคูณร้อยอะไรเนี่ยโอ้มาแล้วครับโอ้ <laughs> ปลา
โอ้
ปลาตะเพียนพันปีอีกแล้วครับผม
โอ้ปลาตะเพียนตัวนี้ โอ้
โอ้โอ้ดู
ปลาตะเพียนพันปีเอาถือ
เออ ดูตะเพียนตัวใหญ่มากโอ้
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
เออดู
ดูครับ
น่าจะสองกิโลตะเพียนตัวนี้วะ
เออ
เอ
เนาะ น่าจะสองโลอ่ะตะเพียนตัวนี้
ปอ ดเอาอุ้มดูก่อนอุ้มดูก่อนสักหน่อยนึงครับ
ตำโลครึ่งเลยเนาะ
โอ
พี่น้อง้ยกยกเลยครับโชว์ตรงหน้าเลยครับใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่มากพี่น้อง
นี่ดูตะเพียนตัวนี้วะ
ตะเพียนตัวนี้ติดแต่ว่ามันตะเพียนทองว่ะ
อ้าว สูงนิดนึงครับช่างดูครับโอ้โหพี่น้องเบิ่มเลยครับอ้าว
เฮ้ยวางค่อยๆด้วยเดี๋ยวตาย
เบาๆเบาๆครับ
มันใหญ่ด้วย
ท้องแก่ด้วยครับท้องแก่ด้วยครับ
จะตู้หนึ่งหาสามสี่ตัวได้ป่ะ
อ๋อไปแล้วครับไปแล้วครับ
สีสีตัว
สี่ตัวพี่น้องอ๋ออันนี้ทำไมสีอย่างนี้มันเป็นตะ
ตะเพียนทอง
ตะเพียนทอง
ตะเพียนทองอ๋อคุณจะมีโชคมีลาภนะครับ วันนี้ ใครได้เห็นตะเพียนทองยังมีโชค
วันนี้มีโชคตะเพียนทอง
อะไร พูดอะไรก็ดีหมดอะวันนี้ถูกหวยไงผมก็ถูกหวยเออ
มาตะเพียนทองครับตะเพียนทองอ่า
เพียนทองครับพี่น้องดูสีครับดูสีอ้าว
อ่า
น่าจะเป็นรางวัลนะ เออใครได้ตะเพียนทอง
เออมันช่างมีจำกัด
เออใครได้ตะเพียนทองเงี้ย
รางวัลวันนี้
มีรางวัลเอาเอาแค่ห้าตัวหรือสี่ตัวอะไรเงี้ยเนาะ เออใครมาโชว์ก่อนไง
ฮัลโหลค่ะ
บางทีอาจจะมีไม่เยอะเราก็ไม่รู้
ฮัลโหล
หรืออาจจะมีแค่ตัวเดียวก็ได้
อยากเซ็ตผ้า
มาดูครับอันนี้ไซส์เก้าขีดแปดขีดเก้าขีดครับ
ใคร
อืมแกอยู่ในน้ำอยู่
เกือบถึงโลครับ
ครับ ครับผม
เอาพี่น้องปลดปลาก่อนครับผม
ครับ
เอาพี่น้องถ่ายจนลืมแต่ช้างเลยครับ เป็นตะคริวแล้วมั้งปลานี่นะ <laughs> ลืมมัวมัวแต่ดูปลาใหญ่ลืมแกโอ้ นึกว่าเดี๋ยวน้ำเย็นๆตะคริวจับอีก เอา มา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  มานะครับ
อยากอยากอยากโชว์อยากเข้า ยูทูบ มาเข้ามาเลย
อ้าว มาดึงไหมครับดึงไหม มีโยกครับมีโยก มีโยกครับ นี่พี่น้อง คนรู้ข่าวก็มาจองทุนกันไว้แล้วนะครับ
เส้นหนึ่งเลยผมเป็นเส้นหนึ่งเลยแหละ
มา
ครับอันนั้นเดี๋ยว
ปืดปืดมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหเม็ดอะไรทุกมาข้างหลังนี่
โอ้ไม่
อ๋อไม่
ไม่จะไปดู
ฮะโอ้มองไม่ชัดบังบังบัง ปอดปลานิลสีชมพู
โอ้
ปลานิลสีชมพู
โอ้ขบติดใหม่บางหนึ่งลุกถึงสอง
ปลาอะไร
ลุกถึงสองทีไหม สองสองขางเลย
น่าจะหลุดไปตัวหนึ่งมั้ง
หลุดไปตัวหนึ่ง
เหลือตัวหนึ่ง กิโล
โอ้ใช่ปะ
ปอดพี่น้อง
แต่ละตัว พลาดเด้อใครไปมา
มาใครไม่มาเสียใจนะครับพลาดอย่างแรงนะครับ
นะใครไปมาพลาดนะครับ
รายงานตัวด่วนนะครับบ่อนี้
วันที่สามเริ่มจองเลยครับ
อ่ารีบ รีบรีบมารายงานตัวนะครับรีบมารายงานตัว เอาขาดพอดีครับผมโอ้
โว้ย
ดีนะ นะครับ
ครับครับไปตั้ง
ตัวหนึ่งขาดในน้ำ อ่าแต่ช้างจบจบ
โอ้ถ้ามันไม่รุดไม่ติดไม้ได้เลยคุบเป็นคู่เลย
จบงานนี้เปลี่ยนแหได้แล้วนะ
ครับดูไส้ปลาครับ
อันแหมันพุ
ดูอีกดูอีก
เออ
ครับ
อะไรช้างวางนี่ผมว่ามันขาดทะลุออกแหแล้วเนี่ยเมื่อกี้นะ
โน
มันขาดออกแหแล้วลองยกดีๆมันอยู่ข้างนอกแหตัวนี้ เมื่อกี้
อยู่แหมันพันแห
ถ้ามันพันแหอยู่เฉยๆเมื่อกี้
เออมันพันแห
อาจจะเอียงเอียงหน่อยดูครับพี่น้องไซส์ปลานิลนะครับตัวนี้อยู่ประมาณโลโลสองได้ครับโลสองโลสามนี่แหละ
ครับ
อาจจะถึงโลครึ่งมั้งมันหนาดิอ้วน
ไม่ผิดหวังครับบ่อนี้ครับ
อ่าโอเคพี่น้อง
อ่าโอเคครับปล่อยครับ
ครบรอบแล้วครับเดี๋ยว ปลดปลาเสร็จครับเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดวันไหนอะไรยังไงครับผม <laughs> โอ้ยโอ้ยออกดูก็บอกเป็นนักแสดงตัวนี้
อันนี้นักแสดงดาราบอกดูป่ะนี่เลย
อ่าก็ อ่าพี่น้องมาดูครับแกกลัวแหแกหายแกอุ้มไว้ <laughs> อ้าวก็โอ้ยเดินรอบบ่อเลยพี่น้องเดี๋ยว ฟังรายละเอียดจากตาช้างนะครับว่าจะลงวันไหนบัตรราคาเท่าไหร่ครับผม
ครับสวัสดีครับ พี่น้องเซียนแหทุกท่านครับ วันนี้ผมได้มาเทศปลาบ้านหนองม่วงครับหมู่สองตำบลหนองตาด
น้อง
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันมั่นใจ
ครับผม ครับ
เออเพื่อเซียนแหจะได้
มั่นใจกัน
รู้ว่าปลาตัวไส้ใหญ่ขนาดไหน
ครับผมอันนี้เราจะลงวันไหนครับนี่
ครับผม กำหนดจะลงก็วันที่เก้าวันเสาร์ครับผมเมษา
เก้าเมษายนหกห้าเนาะเป็นวันเสาร์ครับผมบัตรราคาเท่าไหร่
ครับผม หกห้า สี่สองครับ
สี่ร้อยสองร้อยพี่น้องอ่าก็ส่วนมากจะอยู่ในราคานี้แหละอ่า
ปลาไส้ใหญ่ๆเลยครับ
แล้วก็นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวรายละเอียดผมก็จะขึ้นโชว์ให้ด้วยนะครับใคร อ่าสอบถามรายละเอียดหรือใครไปมาไม่ถูกยังไงก็โทรตามเบอร์โทรได้นะครับก็อย่างที่บอกครับรีบๆหน่อยว่า ผมแจ้งแล้วนะครับว่าเออรีบๆหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยว
เออ รีบๆหน่อย ไม่มาเสียใจ
นะครับเดี๋ยวน่าจะเต็มเร็วนะคิดว่านะ <laughs> ปลาไซส์ใหญ่ไซส์สวยๆพี่น้องนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยววันที่เก้าเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ